อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม SimCasino ครับผมใน part ที่สองนะมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมเอ้ยหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้เมื่อ part ที่แล้วนะรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะโอ้โหมันมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับผมการธนาคารโอ้โหรายรับรายจ่ายต่างๆนะครับผมมันหมุนเวียนอยู่ในคาสิโนของเราทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าร้านของเรานะครับผมจะประสบปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือรายจ่ายค่อนข้างที่จะมากกว่ารายได้นะครับผมนี่เนื่องจากว่าเราเสียเงินไปกับการจ้างลูกจ้างนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เจ็ดพัน บาทนะครับผมต่อวันเลยนะโอ้โหดูสิครับผมและนี่ก็คือรายได้ของผมประมาณ สี่พันหกร้อย นะฮะแล้วก็รายจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี่ก็คือเงินที่เราจะต้องจ่ายให้ลูกค้านะครับผมเวลาลูกค้าเล่นได้ต่อวันนะครับผมและนี่ก็คือในส่วนของ business นะครับผมก็คือร้านค้าต่างๆนะครับผมที่อยู่ในคาสิโนของเรานะฮะแล้วก็เงินลงทุนในการก่อสร้างนะครับผมนี่ประจำวันนะครับผมประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับผมสรุปเป็นตัวเลขกลมๆนะครับผมตอนนี้เรามีรายได้ครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเรามีรายจ่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับผมสรุปเรามีกำไรวันนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับผมแต่ว่า ไม่ทันแล้วล่ะครับผมคือตอนนี้ ต่อให้มีกำไรครับผมแต่ว่าเราก็ไม่มีปัญญาจ่ายธนาคารอยู่ดีเพราะว่าเงินมันเยอะเกินไปครับผมเงินที่เราไปกู้ธนาคารมานะครับผมมันเยอะเกินไปครับผมดูดิจากกู้มา ห้าหมื่น ตอนนี้เด้งเป็น หนึ่งแสน แล้วอ่ะโอ้โหอย่างเยอะครับผมแล้วนี่เราต้องจ่ายนะครับผมงวดละ สี่พันสามร้อย ฮะนี่เราเพิ่งจ่ายไปแค่งวดเดียวเท่านั้นนะโอ้ให้ตายเลยครับผมอย่างเยอะเลยเพราะฉะนั้นใน part นี้ผมอาจจะต้องขายกิจการทิ้งแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับผมผมก็มาตั้งดูในส่วนของรายละเอียดของตัวเกมนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับเราในช่วงแรกๆนะครับผมก็คือไอ้พวกตู้สล็อตพวกนี้แหละฮะเพราะว่ามันไม่ต้องจ้างลูกจ้างประจำไงมันใช้คนงานแค่คนเดียวก็ได้นะครับผมในการดูแลตู้สล็อตนะครับผมเติมเงินเข้าเติมเงินออกนะฮะแล้วก็สังเกตได้ว่าเจ้าตัวบุฟเฟ่พวกนี้นะครับผมไม่ค่อยมีคนกินสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นพ่อครัวในช่วงแรกนี่ก็ยังไม่จำเป็นนะครับผมแล้วก็พนักงานบาร์ก็ยังไม่จำเป็นนะครับผมพนักงานแลกเหรียญก็ไม่จำเป็นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลดจำนวนการจ้างลงนะครับผมเพื่อให้เงินตรงนี้กลายเป็นบวกนะฮะเอ้ยตอนนี้ก็บวกก็จริงนะแต่ว่ามันยังไม่พอกับการจ่ายธนาคารไงเรื่องของเรื่องอ่ะเฮ้ยให้ตายเถอะคือเราทำยังไงก็ได้ครับผมให้ตัวเลขประจำวันของเรานะครับผมให้มีผลกำไรให้มากที่สุดนะคือเนี่ยเราอาจจะต้องลดจำนวนพนักงานลงนะครับผมเพื่อให้เราได้ผลกำไรมากกว่านี้นะฮะโต๊ะพนันพวกนี้นะครับผมในอนาคตเราสามารถที่จะสร้างใหม่ได้นะครับผมคือถ้าหากว่าเราอยากจะได้ผลกำไรแบบที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆครับผมคือต้องมีคนนั่งเต็มโต๊ะนะคือโต๊ะพนันพวกนี้นะครับผมมันจะให้กำไรกับเราก็ต่อเมื่อมีลูกค้านั่งเต็มทุกโต๊ะนะฮะแต่สังเกตได้นะครับผมเห็นปะโต๊ะละหย่อมสองหย่อมโต๊ะนี้มีสองคนโต๊ะนี้มีสามคนโต๊ะนี้ไม่มีเลยซึ่งมันไม่คุ้มกับการจ้างพนักงานครับผมสู้เราทำแค่โต๊ะเดียวแต่ว่าลูกค้านั่งเต็มไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมแทนที่เราจะเอาเงินนะครับผมไปจ้างพนักงานคนอื่นแล้วมันลูกค้ามันไม่เต็มครับผมเนี่ยเห็นไหมอย่างโต๊ะเนี้ยไม่มีคนเล่นเลยให้ตายเถอะครับผมเราอาจจะต้องลดจำนวนพนักงานลงนะครับผมเพื่อเป็นการ save ค่าใช้จ่ายของร้านแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ธนาคารได้ทันนะสรุปพี่เป้จะต้องขายกิจการทิ้งนะครับผมงานนี้เฮ้ยให้ตายเถอะโอเคครับผมเริ่มใหม่กันดีกว่าครับผมใน part นี้นะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างร้านกันใหม่ดีกว่าครับผมปั๊บนี่กดที่ New Game กันเลยปุ๊บแล้วก็ตั้งชื่อนะฮะปั๊บเฮียเป้สาขาสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมคนเรานะครับผมล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่นะครับผมเออเงินทุนของเรานะครับผมเราจะเอาเงินทุนแบบไหนดีคือเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมเราเลือกที่จะเล่นเงินทุนต่ำนะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้าเงินทุนต่ำเนี่ยผมลองเล่นแล้วนะคือมันซื้อของได้ไม่กี่อย่างครับผมแล้วเงินมันก็หมดครับผมแล้วมันก็ต้องไปกู้ธนาคารนะฮะซึ่งการเป็นหนี้ในเกมนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ไม่ work เลยจริงๆถ้าเราจะเริ่มเล่นจากเงินทุนต่ำนะครับผมเราอาจจะสร้างตู้สล็อตได้แค่ประมาณสามตู้นะครับผมแล้วมันจะเป็นอะไรที่ใช้เวลาเล่นนานมากๆเลยนะครับผมโอ้โหเรียกกันได้ว่าโคตรนานครับผมกว่าจะรวยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมผมอาจจะเพิ่มเงินทุนขึ้นมาหน่อยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปกู้ธนาคารให้เป็นหนี้นะฮะ เฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยแต่ว่าผมอยากจะซื้อที่ดินครับผมที่มีทำเลดีๆนะเออเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้เงินทุนเยอะนะอ่ะผมเลือกที่จะเอาเงินทุนหนึ่งล้านบาทแล้วกันนะเอ้ยจะได้เล่นแบบเร็วๆนะครับผมไปเร็วๆหน่อยแล้วกันแล้วก็เลือกไปที่ปุ๊บการซื้อที่ดินตรงนี้นะฮะกด Pay อ่ามาเดี๋ยวเรามาเลือกทำเลดีๆกันดีกว่าครับผมนี่คือทำเลบ้านเก่าของเราครับผมตรงนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นที่ดินที่ถูกที่สุดในเกมแล้วนะฮะการที่เราอยากจะได้คนเยอะหรือไม่เยอะครับผมนี่ให้เราดูตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมจำนวนรถเมล์ที่วิ่งผ่านหน้าร้านแล้วนะครับผมประมาณหกสิบนาทีต่อคันนะครับผมเห็นไหมโอ้โหนี่เขาบอกเราเลยนะแล้วก็มีในส่วนของ business ครับผมแล้วก็ย่านนั้นนะครับผมว่ามีผู้คนแบบไหนบ้างนะเพราะว่าแถวนี้มันติดป่าติดดงเกินไปว่ะเราเอาในเมืองบ้างดีกว่านะเออเพราะว่าเรานี้เรามีเงินแล้วนี่หว่า ตรงนี้ก็เป็นย่านในเมืองนะครับผมอันนี้ก็หกสิบนาทีเหมือนกัน งั้นเราไปดูในเมืองสิปุ๊บ ในเมืองก็ผมค่าที่ดินแพงมากครับผมแต่ว่ารถเมล์มาบ่อยมากครับผมเพราะว่าเป็นเขตเมืองนะฮะการคมนาคมค่อนข้างที่จะดีแล้วก็โอ้โหดูสิจำนวนผู้คนนะครับผม คือถ้าเราตั้งคาสิโนได้ที่นี่นะครับผมรับรองครับผมลูกค้าอย่างเยอะครับผมแต่ว่ามันเยอะเกินไปว่ะเงินไม่น่าจะพอครับผมหรือว่าจะเป็นย่านอุตสาหกรรมตรงนี้ดีวะเออแถวนี้ก็โอเคนะฮะ ไหน แล้วโซนนี้ล่ะ โซนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ครับผม เอาอันนี้ดีกว่าครับผมเพราะว่าเราอาจจะต้องเหลือเงินเอาไว้ทำร้านด้วยนะอ่าปุ๊บกดซื้อเลยปั๊บนี่ อ่าจุดพลุเฉลิมฉลองกันใหญ่เลยตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างร้านใหม่กันเลยดีกว่าครับผมอ่าก่อนอื่นกด pause game ก่อนฮะปั๊บแล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งซะในส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนพักพนักงานตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะฮะเออผมจะลบให้หมดเลยนะครับผมอ่าลบให้หมดเลยชแวบแล้วก็อืมเดี๋ยวก่อนนะอาณาเขตของร้านผมมันอยู่ถึงตรงไหนเนี่ยผมขอดูก่อนปุ๊บอันนี้ขึ้นเป็นสีอะไร สีเขียว อุ้ยกว้างเหมือนกันนะทำไม่เล่นไปอ๋อสุดแค่ตรงนี้นะฮะอาณาเขตร้านเราสุดแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มสร้างจากตรงนี้แล้วกันนี่นี่นี่โอเค เอาตรงนี้ดีกว่า ปั๊บนี่เริ่มสร้างจากตรงนี้เลยก่อนอื่นปุ๊บเราจะวางในส่วนของป้ายรถเมล์ก่อนนะฮะตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ อ่าเอาสัก อย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับผมสำหรับลูกค้ามายืนรอรถนะฮะอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็ติดตั้งประตูนะฮะนี่ประตูอ่าเอาเป็นตรงนี้แล้วกันเอากลางๆหน่อยจะได้สวยงามนะฮะปั๊บนี่คือประตูทางเข้าออกนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับผมสำหรับลูกค้ารอรถเมล์นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะสร้างในส่วนของเก้าอี้มาก่อนเลย อ่าทำเป็นไฟด้วยนะครับผมนี่ไฟ จะได้แสงสว่างปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนั่นแหละครับไฟพวกนี้นะครับผมเราสามารถที่จะปรับสีได้ด้วยนะนี่ ถ้าเราไม่ชอบสีขาวแล้วก็ปรับตรงนี้ได้เป็นสีแดงนะครับผมอ่าเอาเฉดแบบสีสันสวยงามก็ได้อันนี้เป็นสีเขียว อ่าอันนี้เป็นสีอะไรดีฮะเอาเป็นสีแดงดีกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เดะอันนี้ไม่ใช่อ๋อนี่ใช่แล้วใช่แล้วถูกต้องแล้วอันนี้เป็นไฟสีแดงแล้วก็หาเฉดที่มันแบบแจ่มๆอ่าอะไรแบบนี้นะฮะ เราจะเริ่มจากคาสิโนเล็กๆก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อ part ที่แล้วเราทำใหญ่เกินไปเว้ยแล้วก็จ้างพนักงานมากเกินไปมันทำให้ร้านเราเจ๊งนะฮะก่อนอื่นเราจะต้องทำในส่วนของออฟฟิศกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ผมอาจจะทำเป็น storage ดีกว่าอ่าถ้าเป็น storage นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารดีไหมอืมหรือจะเป็นห้องผู้จัดการตรงนี้ผมจะสร้างเป็นส่วนของตู้เซฟนิรภัยแล้วกันนะอ่าตู้เซฟนิรภัยอยู่ไหนผมขอดูก่อนนะอยู่ตรงไหนวะตู้เซฟนิรภัยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ปั๊บ โอ้ตู้เซฟนิรภัยนะครับผมเราควรที่จะสร้างอยู่ติดกับห้องผู้จัดการนะฮะแล้วก็สร้างเป็นประตูนิรภัยตรงนี้ ผู้จัดการเข้าได้คนเดียวโชว์ กำหนดเขตพื้นที่ของบอสนะครับผมบอสนี่เราสามารถที่จะจ้างได้หลายคนนะครับผมคือบอสนี่ไม่ใช่เจ้าของกิจการนะครับผมบอสก็เป็นลูกจ้างคนหนึ่งก็เรียกกันได้ว่าเป็นผู้จัดการนั่นแหละเออโอเคครับผมบอสเรียบร้อยห้องเก็บเงินเรียบร้อยครับผมอย่าลืมสร้างในส่วนของชั้นวางด้วยนะ ปั๊บ อ่าชั้นวางเงินครับผม เวลาเราสร้างอะไรลงไปนะครับผมนี่มันจะบอกหมดเลยนะฮะนี่วันนี้ใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมใน สองสาม วันแรกนะครับผมเราอาจจะยังไม่สามารถที่จะประเมินผลกำไรของร้านเราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องรอตรงนี้ก่อนนะครับผมรอให้ตัวเลขมันเป็นบวกนะครับผมมาแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับผมของร้านเราในช่วงแรกก็คือในส่วนของตู้สล็อตนั่นเองก่อนจะสร้างตู้สล็อตนะครับผมเราต้องสร้างในส่วนของตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนปุ๊บอ่านี่หนึ่งตู้เอาวางไว้ตรงนี้เลย ปั๊บมาเดี๋ยวเรามาดูที่การตั้งค่าของตัวเกมดีกว่าครับผมอ่าตู้สล็อตแบบพื้นฐานนะฮะเราจะลดเปอร์เซ็นต์ในการเล่นได้ลงนะฮะปั๊บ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 เอาแบบตัวแดงเลยฮะตัวแดงนี่คือแบบลูกค้าโกรธมากครับผมไม่ชอบใจนะฮะเล่นไม่ได้สักทีอ่าเอาแบบให้น้อยที่สุดเอ๊ะเอาให้น้อยที่สุดดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า อ่านี่ครับผมแล้วเราก็ปรับไปที่ R same game นะครับผมตรงนี้นะครับผมปุ๊บอ่าจะได้ไม่ต้องไปปรับทุกตู้นะฮะ ทีนี้ทุกตู้นะครับผมก็จะตั้งค่าเหมือนกันหมดเลยปุ๊บเห็นไหมอ่าอ่าเปลี่ยนเกมตรงนี้ด้วยปุ๊บนี่ กดทั้งแถวนะครับผมโชว์จะเป็นเกมเหมือนกันหมดเลยคราวนี้ก็ลดเปอร์เซ็นต์ลงโอเคขึ้นตัวแดงแล้ว กด same game ปั๊บ โอเคมาเริ่ม play game กันเลยโชว์มาแล้วครับผมเสียเป้กลับมาอีกแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบเล็กๆก่อนนะครับผม ค่อยๆขยายตัวนะฮะ นี่โอเคครับผมทำงานไปทำงานไป อ่าเยี่ยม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  การที่เราวางตู้สล็อตเยอะๆนะครับผมแล้วก็มีเกมหลากหลายให้ลูกค้าเล่นนะครับผมมันจะมีผลต่อจำนวนลูกค้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเอ้ยต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาโอ้โหไหนดูซิตอนนี้ผลประกอบการไปถึงไหนละ เฮ้ยยังติดลบอยู่นะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมเราเพิ่งใช้เงินในการก่อสร้างร้านไปนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ต้องดูวันพรุ่งนี้เว้ยวันพรุ่งนี้ถึงจะรู้เรื่องครับผมว่าผลประกอบการจะบวกหรือลบครับผม ผมว่านะครับผมไหนๆก็ไหนๆละเรามาสร้างเพิ่มกันเลยดีกว่าครับผมอ่าจะได้ไม่ต้องสร้างกันบ่อยๆปุ๊บมา ปึ๊บ นี่เลยฮะ โอเค จัดไปเลยเฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่าเราจะวางผิดนะเนี่ย โบกปูนสิฮะปั๊บแล้วก็ ลบตรงนี้ทิ้งโชว์อันนี้ผมจะทำเป็นส่วนของออฟฟิศนะครับผม รายได้ในเกมนี้นะครับผมเขาจะสรุปผลตอนเวลาเที่ยงคืนฮะเอ๊นี่ก็ตีหนึ่งเข้าไปแล้วนี่หว่าปุ๊บคอร์สกันสิ อ่านี่ครับผมคราวนี้ก็จะเริ่มนับใหม่นะครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ารายได้เราจะเป็นลบหรือจะเป็นบวกนะฮะมามารอลุ้นกันเลยดีกว่ามามามาปุ๊บ ไปต่อครับผม เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้ผลกำไรของผมไปถึงไหนละป๊าบกดดูนะครับผมโอ้ตอนนี้ติดลบอยู่ครับผมลบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับผมว่าในวันแรกนะครับผมผลกำไรเราเท่าไหร่นะฮะปุ๊บนี่ไงในวันแรกนะครับผมเราใช้เงินลงทุนในการก่อสร้างร้านค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแสนนะฮะเห็นปะมันเลยทำให้ตัวเลขตรงนี้นะครับผมติดลบนะครับผมเนื่องจากว่าเราใช้เงินในการก่อสร้างค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็มีรายได้ที่เข้ามานะครับผมอยู่ที่ประมาณนี่ครับผม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมอันนี้ก็สรุปมาเป็น หกพันสองร้อย นะฮะโดนหักจากค่าก่อสร้างไปนะครับผมเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมในส่วนวันที่สองปุ๊บอ่ายอดติดลบนะครับผมมันก็จะเริ่มลดลงนะครับผมเห็นไหมเริ่มมีรายได้มากขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมการก่อสร้างค่อนข้างที่จะไม่มีเลยนะครับผมเห็นไหมวันที่สองผมไม่มีการสร้างอะไรเลยไม่มีการซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับผมคาดว่าในวันที่สามนะครับผมยอดติดลบเราน่าจะลดลงมากกว่านี้นะครับผม อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามนะครับผมอ่าเฮ้ยมีคนติดบั๊กว่ะอ๋อนี่พนักงานเก็บขยะใช่ไหมปุ๊บอ่ากดปุ๊บอ่ามันจะได้เด้งไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นของมันนะฮะไอ้นี่ก็ติดบั๊กครับผมปึ๊บอ่า เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายรับรายจ่ายประจำวันสิว่าวันนี้รายได้ของเราไปถึงไหนแล้วนะครับผมปึ๊บ อ่ายังติดลบอยู่นะครับผมแต่ว่าติดลบน้อยลงนะอ่าเดี๋ยวดูซิในวันที่สามปึ๊บ นี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมวันแรกติดลบมากที่สุดนะครับผมเนื่องจากว่าเราใช้เงินในการก่อสร้างร้านไงแล้วก็วันที่สอง ลบน้อยลงนะฮะ วันที่สาม น้อยลงนะครับผมวันที่สี่นะครับผมคาดว่าแล้วน่าจะมีรายได้มากกว่านี้นะครับผมจากที่ผมดูนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผลประกอบการของเราดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะดูในส่วนของพวกขี้โกงได้ด้วยครับผมนี่พวกขี้โกงครับผมเห็นไหมมันจะบอกเลยว่าวันไหนวันที่สามมีคนโกงเงินไปเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยโกงตู้สล็อตเห็นไหมเฮ้ยมันบอกมาเลยแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะไล่ล่าตัวพวกนี้ได้นะเนื่องจากว่าในภายหลังนะครับผมมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง security นะพวกการ์ดพวกกล้องวงจรปิดอะไรประมาณนี้นะฮะตอนนี้ก็ต้องทำใจกันไปก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยไม่สามารถที่จะไปตามเงินกลับคืนมาได้นะเนี่ยเขาจะบอกนะครับผมนะโกงไปสิบสี่เหรียญเห็นป่ะโอ้โหเนี่ยป่ะบอกหมดเลยบอกเป็นประวัติเลยนะครับผมเฮ้ยไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไปนะครับผมนี่โอ้โหคนลงรถเมล์มาแล้วครับโอ้ นี่ป้ายรถเมล์เราสุดยอดเลยทำป้ายรถเมล์ให้กับลูกค้าด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับผม <laughs> เฮ้ย อ่ารู้สึกว่าตอนนี้นะครับผมผลประกอบการของทางร้านของเราจะดีขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับผมคือเกมนี้นะครับผมตัวเลขในเกมมันไม่ได้แบบพุ่งพรวดพุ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 ดเหมือนเกมอื่นนะครับผมเงินในเกมนี้มันจะแบบหมุนเวียนอยู่ในร้านครับผมข้างบนนี้จะเป็นเงินที่ใช้สำหรับในการหมุนภายในร้านนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นเงินที่อยู่ในตู้เซฟนะครับผมถ้าเงินตรงนี้หมดปุ๊บมันจะไปดึงเงินตู้เซฟขึ้นมาใช้นะฮะถ้าหากว่าเงินตู้เซฟหมดเมื่อไหร่ก็คือจบครับผมเจ๊งเลยฮะแล้วก็ถ้าหากว่าผลประกอบการเราดีนะครับผมเงินในตู้เซฟนะครับผมมันจะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมจาก สองพันเจ็ดร้อย ก็จะขึ้นเป็น สามพัน จาก สามพัน ก็เป็น สี่พัน อะไรประมาณนี้นะฮะอ่าตอนนี้ผลกำไรของผมเริ่มเป็นบวกแล้วเห็นปะจากลบนะครับผมตอนนี้ขึ้นเป็นบวกแล้วโอ้ยเยี่ยมไปเลยสงสัยจะต้องมีการพัฒนาร้านหน่อยซะแล้วก่อนอื่นนะครับผมเลยต้องไปพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการ research นะครับผมความรู้ต่างๆนะครับผมมาสร้างในส่วนของประตูพนักงานก่อนเลยครับผมเป็นประตูแบบประตูเซฟนะฮะอยู่ไหนว่าประตูเซฟนี่ไปที่ออฟฟิศนะฮะประตูเซฟเข้าตรงด้านนี้ดีกว่าโชว์นี่ประตูพนักงานนะครับผมเป็นประตูเล็กๆแบบนี้แล้วก็กั้นกำแพงตรงนี้เลยปึ๊บอ่าเริ่มสร้างอีกแล้วฮะตอนนี้เอาประมาณนี้ดีกว่าโชว์ เยี่ยมครับผมห้องนี้ผมก็จะทำเป็นห้อง research กันแล้วกันนะอ่าเป็นห้อง research ครับผม ในส่วนนี้นะครับผมในอนาคตผมจะวางเป็นห้อง Security แล้วกันครับผมเอาไว้ติดพวกกล้องวงจรปิดต่างๆนะครับผมดูแลความปลอดภัยภายในร้านนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ติดครับผมเพราะว่าเราต้องรอผลประกอบการให้ดีมากกว่านี้ก่อนนะครับผมค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมเกมนี้อย่าทำเยอะนะฮะเพราะว่าการที่เราทำอะไรเยอะนะครับผมมันก็ต้องใช้เงินในการจ้างลูกจ้างเยอะมากขึ้นนะครับผมมันอาจจะทำให้เราเจ๊งก็เป็นได้นะครับผมฮะทำห้อง research เลยต้องการคอมพิวเตอร์หนึ่งตัว ปั๊บ จัดไปครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวพนักงาน research จะมาเองนะฮะ อ่าเยี่ยมเลยมาแล้วครับผมนี่ admit มาแล้วพนักงาน research ครับผมสิ่งที่เราจะ research ก่อนอันดับแรกก็คือในส่วนของการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ให้เป็นความเร็วสูงนะฮะอยู่ไหนวะ คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงผมอยู่ไหนอะอ๋อนี่ครับผมนี่ใช้เงินในการ research ด้วยนะโชว์พอเวลาเราอัปเกรดคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงแล้วนะครับผมมันจะทำให้การ research เราเร็วมากขึ้นด้วยนะต่อจากการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการ research เกี่ยวกับ marketing ครับผมอันดับสองตามด้วย อ่าเอาทัวร์มาลงครับผมอ่าตังพอไหมอ๋อตังพออยู่ตังพออยู่โอเคครับผมมารายได้มากขึ้นแล้วนะครับผมผมว่าเรามาตกแต่งร้านกันดีกว่าป๊าบนี่ปูพื้นเลยฮะ โอ้หาปูพื้นก่อนนี่ปูพื้นอยู่โหมดนี้ใช่ไหมผมจะปูพื้นเป็นพื้นปาเก้ไม้แล้วกันครับผมมันจะได้สวยงามนะปึ๊บนี่ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ทาสีนะครับผมเอาเป็นผนังไม้ดีกว่าเพิ่มความคลาสสิกนะฮะเอาแค่ส่วนคาสิโนก่อน ปึ๊บ ติดไปครับผม นี่เริ่มมีรายได้ก็ต้องเริ่มตกแต่งร้านนะครับผม แล้วก็ติดโคมไฟให้ด้วยนะปึ๊บเพิ่มความสวยงามครับผมอืมเอาตรงไหนดี โคมไฟเอาตรงนี้ดีกว่า ปั๊บหนึ่งอัน สองอันครับผม สามอันอ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผมร้านเรา ปึ๊บ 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 โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะฮะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย